เมื่อเราหมดหนี้แล้วนะคะ เราก็ต้องวางแผนทางการเงินให้ดี เพื่อไม่ให้เรากลับมาเป็นหนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
คุณมดดวงพรวัฒนโพไคนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่นิค่ะ
ใครๆก็ไม่อยากเป็นหนี้นะคะ แต่ว่าหลายคนมีความจำเป็นต้องเป็นหนี้ค่ะ กรณีของคุณมดเป็นหนี้อะไรคะ
ต้องกู้เงินกยศ.ค่ะมาเรียนนะคะเพราะช่วงที่เราเรียนที่มหาลัยปีหนึ่งอะค่ะคุณแม่ไม่สบายทำให้เราไม่สามารถหาเงินมาเรียนหนังสือได้ค่ะตอนนั้นกู้มาประมาณ2ปีนะคะประมาณ 98,000 ค่ะ
ตอนที่คุณมดเรียนจบแล้วก็ทำงานแล้วเนี่ยนะคะ มีการแบ่งผ่อนชำระคืนหนี้ต่างๆนี่อย่างไรคะ
ตอนนั้นทำงานเงินเดือนไม่เยอะนะคะเงินเดือนประมาณ 7,000 กว่าบาทค่ะก็หลังจากเรียนจบแล้ว2ปีนะคะก็ไปติดต่อกับทางธนาคารจะขอใช้หนี้กยศ.เขาก็จะลิสต์รายการมาให้เราเลยค่ะปีที่1จะใช้หนี้เท่าไหร่จนถึงครบประมาณ23ปีแต่เราอยากจะจ่ายกยศ.ให้ได้ทุกปีแล้วก็ต่อเนื่องก็เลยเอาเงินโบนัสที่ได้อะค่ะมาเป็นการใช้จ่ายมาใช้หนี้กยศ.ไปค่ะ
ใช้เวลานานไหมคะกว่าที่จะใช้หนี้หมดนะคะ
เป็นระยะเวลา10ปีค่ะแต่เงินเดือนเราก็เอามากินใช้ในชีวิตประจำวันส่วนหนึ่งเอาไว้เป็นค่ายาแม่แล้วก็ส่วนหนึ่งเป็นค่าบ้านค่าเช่าบ้านในการทำงานนะคะแล้วก็หารายได้เสริมโดยการรับดูดวงทางโทรศัพท์ก็เลยทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะมีเงินกินใช้ได้อย่างสบายๆ
10 ปีก็เป็นใช้หนี้หมด แล้วก็ยังมีเงินเก็บก้อนหนึ่ง ตอนนั้นมีเงินเก็บอยู่เท่าไหร่คะ
ช่วงที่เราเป็นหนี้เนี่ยเราเก็บตังค์แทบจะไม่ได้เลยเราพ้นจากกยศ.แล้วเนี่ยเราก็เริ่มเก็บตังค์มาเรื่อยๆจนกระทั่งเก็บได้ประมาณ 600,000 กว่าบาทเราก็ตั้งใจเอาไว้ว่าเราจะไปซื้อบ้านราคาประมาณ 1.6 ล้านก็ตัดสินใจเอาเงินก้อนนั้นนะคะเป็นเงินดาวสำหรับจ่ายค่าบ้านแล้วเราก็กู้มา1 ล้านบาทก็จ่ายค่าบ้านประมาณเดือนหนึ่ง 7,000 8,000 จนกระทั่งเราลาออกจากบริษัทได้เงินประมาณล้านหนึ่งนะคะเราก็เลยตัดสินใจว่าเราเอา1 ล้านบาทเนี่ยนะคะมาโปะหนี้ให้หมดเลยเราจะได้ไม่ต้องเสียดอกเบี้ยแล้วเราจะได้ไม่ต้องแบบมีความกังวลใจจากการเป็นหนี้หลังจากนั้นเราก็ได้งานใหม่เป็นอาจารย์สอนวิชาโหราศาสตร์
ปัจจุบันนี้รายรับรายจ่ายนี่เป็นอย่างไรคะ
อยู่ได้สบายเลยค่ะเราไม่มีหนี้แล้วเพราะว่าการที่เราเป็นหนี้เนี่ยมันมีความรู้สึกว่าชีวิตมันถูกบีบคั้นเราจะใช้จ่ายเงินอะไรเนี่ยก็จะต้องคิดก่อนต้องกระเบียดกระเสียนต้องวางแผนมันก็เลยทำให้เราเข็ดค่ะเราก็เลยตั้งใจเอาไว้ว่าเราจะไม่อยากจะเป็นหนี้อะไรอีกแล้ว
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณมดมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่นิ
และช่วงนี้นะคะเราจะไปพบกับกูรูที่จะมาแนะนำว่าทำอย่างไรให้หมดหนี้และมีเงินออมค่ะ
การไม่มีหนี้นะคะ ถือว่าเป็นลาภอันประเสริฐค่ะ และเมื่อคุณหลุดพ้นสภาวะการเป็นหนี้แล้วต้องพยายามค่ะ รักษาสภาวะนี้ให้นานเท่าที่จะนานไปได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็แนะนำว่าควรนะคะ สร้างวินัยและปรับพฤติกรรมไม่ให้กลับมาเป็นหนี้อีก โดยมีขั้นตอนง่ายๆ ดังนี้ค่ะ ข้อที่1นะคะ ปรับพฤติกรรมการใช้จ่ายเงินค่ะ โดยเลิกนะคะ สินค้าเงินผ่อนนะคะ การใช้เงินเกินตัวและสินค้าฟุ่มเฟือยค่ะ ข้อที่2นะคะ รู้จักบริหารเงินที่มีและทำงบประมาณประมาณการของตนเองค่ะ เมื่อเราบริหารเงินเป็นเราเริ่มทำบัญชีรับจ่ายของครอบครัว เราจะสามารถทำงบประมาณและควบคุมได้ว่าใช้จ่ายอะไรไปบ้าง มีอะไรที่เป็นค่าใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือย ตรวจสอบพฤติกรรมการใช้จ่ายเงิน และตัดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นออกไปค่ะ ข้อ 3 นะคะ วางแผนการเงินเพื่อรับกับเหตุฉุกเฉินค่ะสำหรับเงินออมก้อนแรกนะคะ ที่ทุกคนควรมีก่อนนำไปใช้จ่ายฟุ่มเฟือยหรือไปลงทุนเพื่อรองรับกรณีเกิดเหตุไม่คาดฝันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์เจ็บป่วย อุบัติเหตุ หรือว่าการตกงานก็ตามค่ะ แนะนำว่า 3-6 เท่าของค่าใช้จ่ายต่อเดือน คุณสามารถนำมาใช้ได้ทันทีค่ะ ไม่กระทบกับประมาณค่าใช้จ่ายของครอบครัว นอกจากนี้แนะนำวางแผนทำประกันคุ้มครองชีวิตและทรัพย์สิน เพราะจะเป็นตัวช่วยที่จะแบ่งเบาภาระของคุณไปได้ แล้วก็ลดโอกาสในการที่เราจะก่อหนี้ใหม่ค่ะ ข้อ 4 นะคะ เสริมสร้างนิสัยรักการออมค่ะ และสร้างแรงบันดาลใจในการออม ในเรื่องของการออมค่ะ พูดง่ายนะคะ แต่จริงๆแล้วเป็นเรื่องที่ต้องใช้ใจที่มุ่งมั่น อาจจะเริ่มต้นนะคะ ออมก่อนใช้ค่ะ อย่างน้อย 10% ของรายได้ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่จะช่วยให้เราสร้างวินัยในการออม และมีเงินเหลือเก็บสำหรับเทคนิคสร้างนิสัยการออมง่ายๆ อาจจะมาจากการกำหนดเป้าหมายในการออมที่ชัดเจน แล้วก็หาเพื่อนนะคะ ช่วยในการออมอาจจะแข่งกันออม จะเห็นค่ะว่าจำนวนเงินระยะเวลาในการไปสู่เป้าหมายนั้นเป็นอย่างไรทำให้คุณมีวินัยและกำลังใจค่ะ ในการที่จะออมได้อย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่องเพื่อให้บรรลุเป้าหมายทางการเงินของคุณ นอกจากนี้สามารถเรียนรู้ค่ะเทคนิคบริหารจัดการหนี้นะคะ เพื่อให้คุณมีเงินเหลือใช้มีเงินออมนะคะ โดยผ่านนะคะ Set e-learning หลักสูตรหมดหนี้มีออมได้อีกด้วยค่ะ การเตรียมและการวางแผนการเงินที่ดีค่ะ จะเป็นแผนที่นำทางให้คุณนะคะ สามารถผ่านวิกฤตนะคะ และมีเงินเก็บเงินออมในอนาคตค่ะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามความรู้ทางการเงินเพิ่มเติมได้ที่ www.set.or.th/happymoney อย่าลืมนะคะ เริ่มต้นรวยด้วยการออม นำไปสู่หนทางพารวยแน่นอนค่ะ